สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวกล้องนะครับทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ Panasonic นะครับ ตัวที่ สอง ก็ Panasonic เช่นกันตัวที่ สาม ยี่ห้อ เจ วี ซี นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันนะครับ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น PANASONIC HC-V ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ เอ ไอ Zoom ห้าสิบ เอ็กซ์ เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอ ไอ Zoom ห้าสิบ เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเป็น Optical Zoom ก็จะ สามสิบแปด เอ็กซ์ นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้มีระบบ Converter จาก สอง ดี ไป สาม ดี ได้ด้วยนะครับ สอง มิติไป สาม มิติได้นะครับ กล้องตัวนี้ Full HD นะครับ ความละเอียดนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี หรือว่า Full HD นั่นเองนะครับ Panasonic ตัวนี้สภาพสวยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับ ยังเก็บไฟได้อย่างดีนะครับ ตรงนี้ช่องใส่เสียบใส่ เอส ดี card นะครับ ในการเก็บข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมจะลองลองอมาดูปุ่มต่างๆนะครับ ตรงนี้ตรงนี้เป็นช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตรงนี้เป็น เอ วี Multi Out นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Full HD อัตโนมัติให้กดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับ อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วโอ้โห สุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ชัดเจนมากทีเดียวจอใหญ่ถึง สาม นิ้วทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ จอใหญ่มากๆนะครับ สาม นิ้วเลยนะครับคุณผู้ชมครับ การ record นะครับคุณผู้ชมครับก็ธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ ก็กดปุ่ม record ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรากด record ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นตัวแดงๆตรงนี้นะครับก็ขึ้นคำว่า record นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ผม record แล้วอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ ซูม เอ ไอ Zoom นะครับคุณผู้ชมครับ เอ ไอ Zoom ห้าสิบ เอ็กซ์ นะครับคุณผู้ชมครับ Optical Zoom สามสิบแปด เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ถือว่าซูมได้เยอะพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านหน้ากันนะครับ สภาพเครื่องนี้สวยมากๆนะครับ ตัวนี้ Full HD นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full HD เลยนะครับสำหรับเจ้ากล้องถ่ายวิดีโอยี่ห้อ Panasonic HC-V ห้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามนะครับเอาละครับ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องนะครับ ก็รีวิวให้ทุกท่านดูนะครับว่าตัวนี้นั้นแจ่มทีเดียวนะครับ ระบบเลนส์ไลกาเลยนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแบตเตอรี่เก็บไฟนะครับ แบตเตอรี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องก็ใหม่สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ